สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป้จะพาทุกคนมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะ พิพิธภัณฑ์ศาลเจ้าปู่ย่า
พิพิธภัณฑ์
จะพาทุกคนไปดู
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สองป้าหลาก็จะพาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ให้อาหารปลา ปลาคาร์ฟ <laughs> ตอนนี้เราก็จะเดินไปซื้ออาหารปลา ก็คือบรรยากาศข้างในคือเลิศนะ สวยนะว่าไม่ได้เด้อ และนี่คือ ปลาเยอะมาก ทุกคนปลาเยอะมาก เยอะจริง สวยจริง และนี่คือจุดที่เราจะซื้ออาหารปลา อาหารปลาคนละยี่สิบสองคนก็สี่สิบบาท แต่เรารอ อ่ะไปเราไปให้อาหารปลากัน ให้อาหารปลากันจ้า
มันคงหิว อุ้ยมันมีคนๆด้วย หนวดมันสวยมาก อยู่นี่ก็จะมีให้อาหารปลาขวดละยี่สิบบาทปลาคาร์ฟสวยมาก แล้วมันก็จะมีน้ำเป็นคาเฟ่เดี๋ยวเราจะพาไปแต่เราขอถ่ายรูปก่อน เออแดดแรงมาก ก็สีสวยเนาะโอ้โหแม่ แต่แรกไปไหนก่อน ดูบรรยากาศ โอ้ยสวยอยู่นะ ถึงคาเฟ่แล้วกว่าเราจะเดินถึงอยู่ใกล้ไกลคาเฟ่ มีซาลาเปาด้วย สามลูก สามลูก
แข็งมาก
แข็งมากกินก็ไม่ได้ เราสั่งน้ำไปสองแก้ว แล้วก็สโคนหนึ่ง แล้วก็เค้กบราวนี่ two-tone หนึ่ง ลาลาลา อันนี้ก็คือบรรยากาศในร้านทุกคน ก็คือน้ำมาแล้ว อันนี้ก็คือ signature ขอชิมก่อนนะทุกคน อืม เปรี้ยว มาแล้ว ที่ปากซีด ให้ดู ปากบานกับปากคุณป้า ปากป้าคือซีดเลย เดี๋ยวไป ของกินมาแล้วเดี๋ยวไปถ่ายดู บราวนี่ two-tone ชาอูหลง ซาลาเปา <laughs> นี่ก็ ลาเต้ เราจะมาชิมขนมหวานกัน บราวนี่ two-tone อร่อยอยู่นะทุกคน นุ่มนะนุ่ม
กินเลย อืมหวานมากเลย
อร่อยอร่อย ไม่เชิงว่าบราวนี่ไปก็มันก็เป็นเนื้อเค้กอยู่ เป็นไงคะ มันก็เป็นเนื้อเค้กเนาะ
ป้าไม่ได้ชิมเค้กชิมครีม อ่าอ่าเอาชิมเค้กก็ได้
มันก็ยังเป็นเนื้อเค้กอยู่ มันไม่ได้เป็นเนื้อบราวนี่ซะโดยตรง เนาะ
นิ่มอยู่นะ
นิ่ม
อืม
กินคู่กับน้ำ หวานหวาน ตัวนี้ก็จะเป็น สโคน กระแยมสตรอเบอรี่ อร่อยนะ ว่าไม่ได้ ชิ้นละสามสิบห้าบาทบราวนี่ชิ้นละ หกสิบห้าบาท ก็ถือว่าใช้ได้
ใช่ใช่ได้ ตะโกนหนูแล้วเป็นไง
อุ่นๆถ้าอุ่น
มัน
เขาอุ่นมาให้เราเลย
แต่
ไม่เคยกินนมอุ่น
แต่ไม่ค่อยชอบ อืม มันน่ากินเลย
อืม ขอตัวไปกินแล้วนะคะ
สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็สิเป็นคลิปจบของมื้อนี้แล้วเด้อจ้า ก็หวังว่าทุกคนสิมักคลิปของลูกสาวบิ๊กหอยคนบ้านบ้านคนนี้เด้อจ้า ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับบิ๊กหอยคนบ้านบ้านนำเด้อจ้า คันลูกสาวบิ๊กหอยเฮ็ดคลิปบ่ดีหรือว่ายังบ่โอเคก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเด้อจ้า หวังว่าทุกคนสิม่วนไปกับเราเนาะ บ๊ายบายจ้า